กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พวกผม Shades SPD นะครับ ซึ่งวันนี้เรามาแปลกนิดนึงนะครับ ก็ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ วิธีการเอ่อการเล่นนะครับ เบื้องต้นนะครับ ไม่ใช่เบื้องต้นแล้วแหละเอ่อประมาณ Advanced ขึ้นมานะครับ ก็จะอ่ะสองนิ้วนะฮะสามนิ้วนะครับ เริ่มต้นจากการ start นะครับ แล้วก็เริ่มต้นจากเอ่อ advanced drift นะครับ หรือว่า heavy brake นะครับ โอเค อ่าในคลิปนี้นะครับอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่ากล้องมันก็ความละเอียดมันได้เท่านี้จริงๆนะครับ โอเค มาเดี๋ยวเราเริ่มเทคนิคแรกเลยนะครับ คือการออกตัวนั่นเองนะครับออกตัวนะครับออกตัวยังไงเห็นถามกันมากเลยนะครับ วิธีออกตัวนะครับเห็นไหมสองนิ้วก็ทำได้นะฮะวิธีการออกตัวนะครับ เมื่อเราทำ snap ไปแล้วนะครับ snap ก็คือยังไงนะครับ กด drift แบบนี้นะครับ drift แล้วก็แบบนี้นะครับ drift ทิศทาง drift ทิศทางนะครับ drift quick turn ทิศทางนะครับ ก็อันนี้คือเขาเรียกว่า snap นะครับ หลังจากที่เราเริ่มต้นนะครับ ก็ทำการกด super start แล้วก็กดทิศทางแล้วก็ snap นะครับ นี่นะครับใครไม่ทันก็เขาเรียกว่า slow เองนะปึ๊บปึ๊บเห็นไหมปึ๊บคือเราแค่กดสไลด์มาอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ คือทิศทางทิศทาง mini boost quick turn แล้วก็ทิศทางนะครับ ทุกอย่างต้องไวมากนะครับ ทุกอย่างต้องไวมากจริงๆนะครับ เห็นไหมคือทุกอย่างมัน เกมนี้มันต้องนิ้วไวนิดนึงนะครับ โอเค เรามาลองดูใหม่อีกครั้งนะครับโอ้ยโอ้ยโอเค นะครับปึ๊บปึ๊บเรากดครั้งเดียวก็ได้นะ สไลด์ก็ได้ สไลด์ สไลด์ เนี่ย เห็นไหมคือถ้าอย่างเอ่ออย่างเช่นนักแข่งที่สองนิ้วอ่ะ ส่วนใหญ่เขาจะสไลด์กันนะครับ ทิศทางตรงข้ามปุ๊บ สไลด์ สไลด์ สไลด์นะครับ ก็แล้วแต่แล้วแต่คนนะ อย่างของพี่เนี่ยก็ถนัดแบบ quick turn quick turn แบบนี้นะครับ ก็ใครที่มองไม่เห็นก็ก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเคนะ ประมาณนี้นะ ส่วนเดี๋ยวเรามาดูอีกแบบหนึ่งนะฮะ คือการเล่นสามนิ้วนะครับสามนิ้วเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะปึ๊บสามนิ้วก็คือเรากด mini boost พร้อม quick turn นะครับแบบนี้ ก็คือกดนิ้วชี้ quick turn นิ้วชี้ quick turn นิ้วชี้ quick turn เห็นไหมเนี่ย เนี่ยเห็นไหมเห็นนิ้วไหม โอเค ประมาณนี้นะ ลองดูนะ มันยาก มันยากนะครับ ต้อง ต้องลองกับตัวเองอะดูนะ ประมาณนี้นะครับ ก็ ลอง มันก็จะยากหน่อยนะคือช่วงแรกๆมันก็จะแบบ คนที่เล่นสามนิ้วก็อาจจะทำได้กันหมดแล้วนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูแบบ sideway กัน แบบ sideway เนี่ยง่ายมากนะครับ ก็คือกด Super Start Drift Slide เริ่มเบื้องต้นก่อน คือเราต้องฝึกการ slide drift นะครับ slide drift slide drift ให้มันขึ้นใน Mini Boost นะครับ นี่ เห็นไหม ปึ๊บ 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 ก็คือหลักการของมันนะครับ ก็คือกด drift สไลด์ซ้ายไปขวา อ่ะ พอมันขึ้น Mini Boost เราก็กด Mini Boost ไปนะครับ ถ้าสไลด์ซ้าย drift สไลด์จากขวาไปซ้ายนะครับ ง่ายๆแค่นี้นะครับ แล้วก็เราก็เอามาประยุกต์นะครับ เป็นการเริ่มต้นนะครับ อ่ะ ดูนะ สตาร์ทปุ๊บ อ่ะ แค่นี้เองนะครับ ลองไปทำดู เออ นะครับ ต่อมานะครับ การ Advanced Drift นะครับ การ Advanced Drift เนี่ย ก็จะมีอยู่หลายการกดด้วยกันนะครับ แต่ว่า Advanced Drift เนี่ย ผมกดแบบ สาม นิ้วไม่ได้นะ ทำไม่ได้นะครับ แบบ Advanced Quick Turn นะครับ ทำคือไม่ได้อะไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้บางเทคนิคนะ ส่วนใหญ่เขาจะแบบ Advanced Quick Turn กันนะครับ ก็ เนี่ย ไม่รู้ว่า <laughs> คือปุ๊บ นะ Advanced ปุ๊บ Quick Turn Quick Turn คือบางคนเขาแบบหันหน้าไปเลยอะนะครับ ก็ของผมเนี่ย ก็แปลกๆอยู่นะครับ อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูแบบ สอง นิ้วกันนะครับ การ Advanced เนี่ย สี่สิบห้า องศา อ่ะ แต่นี้คือเราไม่พูดแบบเบื้องต้นแล้วนะ เอ่อ เบื้องต้นก็คือแบบ สี่สิบห้า องศาได้อะก็ Advanced ได้แล้วนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีที่จะเพิ่มขึ้นไปอีกก็คือการ Advanced เนี่ย ปกติเราก็จะกด drift ค้างนะครับ กด drift ค้างแล้วก็ทิศทาง สอง ครั้งนะครับ แต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยเราก็สามารถกดปุ่มอื่นได้เช่นกันนะครับ อย่างเช่นกด drift นะครับ กด drift แล้วก็ปล่อย แล้วไปกดทิศทาง สอง ครั้งนะฮะ ดูนะ drift ทิศทาง สอง ครั้งนะครับ drift ทิศทาง สอง ครั้ง ไง drift ทิศทาง สอง ครั้ง นะครับ อ่า คือเราก็ให้ดูให้ดูมือนะ เออ นะครับ แล้วก็ภาพประกอบนิดนึงนะครับ คือมันทำแยกไม่ได้อะก็เห็นเห็นภาพด้านซ้ายเอาแล้วกันนะฮะถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าอยากเห็นวิธีการกดเนาะ มันก็จะแบบแปลกๆหน่อยนะครับ คืออยากทำให้มันดูดีแหละนะครับ แต่ว่ากล้องมันไม่ชัดไง มันต้อง เอ่อ จอจอจอใหญ่ๆหน่อยนะครับ โอเคนะ คือการ Advanced Drift เราก็สามารถกดทิศทาง สอง ครั้ง โดยที่กด Drift แค่ครั้งเดียวก็ได้ไม่ต้องกดแชร์นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะฮะก็คือการกด Advanced Drift โดยที่เรากดเบรกหนึ่งครั้งนะครับ โอเค ดู นะ ก็คือทำไมทำไมถึงกดเบรกได้นะครับ <laughs> ก็คือมันก็เป็น สี่สิบห้า องศานั่นแหละดูนะทำ สี่สิบห้า องศายังไงมันก็ได้ mini boost อยู่แล้วนะครับ mini boost สี่สิบห้า องศาอยู่แล้ว ดังนั้นคือเรากดปุ่มไหนมันก็เป็น สี่สิบห้า องศาเป็น advance หมดเลยนะครับ อันนี้ก็คือเอ่อเป็นจุดเล็กๆน้อยๆนะครับ โอเคนะสำหรับ Advanced Drift นะครับ ก็จะไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ ต่อไปก็คือการ Heavy Brake Over Drift นะครับ Over Drift Over Drift ก็คือการกด Drift แช่ไว้นะครับ กดทิศทาง สอง ครั้งนะฮะให้ สี่สิบห้า องศานะครับ แต่ว่าการ Heavy Brake นะครับ ก็คือสมมติว่าเรานะเจอโค้งตัว สิบห้า องศาก็ได้นะครับ หรือว่าโค้ง เก้าสิบ องศาอะไรเงี้ย เราก็สามารถทำได้นะ โค้ง เก้าสิบ องศา สามสิบ องศาอะไรเงี้ย ปึ๊บ นะครับ นะครับ มันก็อธิบายยากนิดนึงนะครับ แต่ว่ามันก็โอเคอยู่นะ ปึ๊บ drift drift ก็คือ drift มันเพิ่มจากกดนิ้วโป้งอ่ะ นิ้วโป้งแบบ heavy brake นะครับ ก็คือการเบรกสองครั้ง ตัดเบรกนั่นแหละนะฮะ เบรกสองครั้งนะครับ ก็คือการตัดไนโตรนะครับ พอถึงปุ๊บ ตัดไนโตร heavy brake ตัดไนโตร ใช้ไนโตร ตัดไนโตร ใช้ไนโตร ตัดไนโตร ใช้ไนโตร นะครับ ตัดไนโตร ใช้ไนโตร ตัดไนโตร ใช้ไนโตร ตัดไนโตร ใช้ไนโตร นะฮะ ตัดไนโตร ใช้ไนโตร นะครับ ก็คือสามปุ่ม สามปุ่มแรกนะครับ นี่เห็นไหม นะ เห็นนิ้ว เห็นนิ้วใช่ไหม ดู ดูที่จอนะครับ ปึ๊บปึ๊บ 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 ปึ๊บ แหม ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า นะครับ ก็ใครที่ไม่เข้าใจก็ ก็ไม่เข้าใจนะครับ เพราะว่ามันยากที่จะอธิบายให้เข้าใจ นะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับเทคนิคนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมนะครับ โอเคนะครับ กลับมาหน้าเดิม <laughs> นะครับ ก็ เราก็ต้องเดี๋ยวเอาเทคนิคนะครับ เอาไปใช้กันนะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ อย่างด่านนี้นะครับ มันก็จะมี heavy brake over drift นะครับ อ่า advance ก็มีบ้างนะครับ อ่ะ อันนี้เราก็ เอ่อ ใช้สามนิ้วเนาะ การออกตัวนะครับ ปึ๊บ อันนี้ก็ quick turn โอเคนะครับ อ่า อันนี้ก็คือเมื่อกี้ เมื่อกี้ เมื่อกี้เราติดซูเปอร์ อันนี้ก็ ก็ ก็จะแบบกระโดด ปึ๊บ ให้มันรอดนะครับ อันนี้ก็คือแบบ มันต้องเอาตัวรอดในการแบบแต่ละแบบอะ เออ บอกไม่ถูกเหมือนกันว่ะ <laughs> เฮ้ย เมื่อกี้ จะรอดเปล่าวะ ปึ๊บ อ่ะ แล้วก็ตรงนี้ โอเค โอ้ย ด่านนี้ไม่ค่อยได้เล่นนาน ลืมไปหมดแล้วนะครับ Advance ตรงนี้นะครับ แล้วก็ Over Drift ตรงนี้ แล้วก็ Over Drift อ่า ไง แล้วก็ Heavy Brake ประมาณนี้นะครับ ปึ๊บ เข้ามา อ่า มันก็จะมีการ sideway การ sideway Quick Turn การ sideway เบี่ยง แล้วก็ Quick Turn หรือว่า sideway สไลด์ สไลด์ drift สไลด์ drift Quick Turn สไลด์ drift แบบ Advanced Drift เยอะนะครับ โอเค นะครับ ในด่านนี้นะครับ ก็เทคนิคมันก็ ใช้เยอะพอสมควร มันก็จะมีการ drift ฉลับ drift อีกนะครับ แต่คือเราก็ต้อง ใช้ประสบการณ์จริงๆนะครับ อ่ะ sideway อ่า ปึ๊บ Heavy Brake Over Drift ตรงนี้ การเลี้ยงบูธก็สำคัญนะครับ โอ้ยโอ้ยดับดับดับนะครับ อ่า เพิ่มโอเวอร์ดิฟ การเลี้ยงบูธก็สำคัญเหมือนกันนะครับ การเลี้ยงบูธเนี่ยเราฟังเสียงเอาก็ได้นะครับ ปึ๊บ โอเค โอ้ยชน โอ้ยชน ชนเยอะจัง quick turn การสะบัดตูดด้วย เออ คือบางโค้งเราก็ไม่ติด super drift แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ มันก็จะยากอยู่นิดนึงนะครับ โอเค <laughs> ก็จะงงๆนิดนึงนะ โอเค นะ ในด่านไฮเวย์นะครับ ก็ มันแล้วแต่คนนะครับ บางคนก็ sideway บางคนก็ snap นะครับ ก็แนะนำว่าเป็น snap ก็ได้นะครับ ปึ๊บ โอเค แล้วก็มันก็จะมีอีกเทคนิคนึงนะฮะ เทคนิค เอ่อ การต่อ boost นะครับ โอ้ย หุย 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 เกือบรอด เอ้ย ก็รอดนี่หว่า <laughs> ปึ๊บ แหม heavy brake ตรงนี้ก็จะยากนิดหนึ่งนะครับ อื้อหือ ปึ๊บ อะจะ อื้อหือ แก้เกม แก้เกม เออ อุตส่าห์มาดีทั้งเกม ให้ตายเถอะ เอ๊บเอ๊บ เอ๊บเฮ้ยมันกดไม่ติดเลย <laughs> กดไม่ติดเลย ยี่สิบเอ็ดอะ โอ้โห เอาใหม่ เอาใหม่ ไปด่านอื่น <laughs> โอเค นะครับ ในด่านนี้ Advanced Drift ต้องมาแน่นอนนะฮะ Advanced Drift นะครับ Heavy Brake นะครับ เอ่อสะบัดตูด มีแค่นี้นะครับ แล้วก็การ snap quick turn นะครับ ก็มีแค่นี้แหละ แล้วทำไมเอารถคันนี้มาเนี่ย อันนี้รถ Star Dream ใช่ปะ ลืม ลืมนะครับ รถ Speed Part โอเค Over Drift Advanced ปึ๊บเข้าโค้ง การใช้ Heavy Brake เนี่ยเราต้องออกโค้งนอกก่อนนะ นอกเข้าในนะครับ ไป ไปฮะ ยาวๆไป สะบัดตูด Quick Turn สะบัดตูดอีกครั้งหนึ่ง โอเค เวลาโอเคอยู่นะครับ ตรงนี้ก็ Overdrift ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู นะครับ Quick Turn โอเคครับ สวยงาม ไม่ชน โอเค ปึ๊บ สะบัดตูด Quick Turn สะบัดตูด Quick Turn ปึ๊บ โอเค เออ ก็ <laughs> เฉยเลย เล่นดีเฉยเลยนะครับ อาจจะไม่ดีดีสำหรับแบบพวกที่เล่นได้ ห้าหนึ่ง นะ เออ ห้าเจ็ด ก็แบบโอเคแล้วนะสำหรับพี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ว่าเราจะเล่นรถคันไหนเนี่ย แต่ว่า skill play ของเราเนี่ยต้อง ต้องเหนือกว่านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนได้ฝึกกันนะ หรือว่าคนที่กลับมาเล่นนะครับ แล้วก็ได้มาฝึกซ้อมกันนะครับ ก็ ใครที่ดูแล้วไม่เข้าใจนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไว้เดี๋ยวจะมีนะครับ การแข่งขันนะฮะ Speed Circuit นะฮะซีซั่นที่ หก แล้วก็ Asian Cup สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็รอดูกันได้เลยนะครับ แล้วก็มันจะมีเทคนิคอีกมากมายนะฮะ หรือว่าเทคนิคที่อยากให้สอนกันนะฮะอาจจะได้เห็นนะทาง Garena Speeddrifter Thailand นะครับ ได้เอามาลงให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ก็รอดูรอชมกันได้เลยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับ Speed Circuit นะสำหรับใครที่อยากได้เพชร ร้อย ไม่ใช่สิ หมื่นสี่พัน นะครับเพชรนะครับ ก็ใครจะเป็นที่หนึ่งนะฮะแล้วก็อาจจะมีสิทธิ์ได้เข้าไปแข่งใน Asian Cup สองพันยี่สิบสอง ด้วยนะครับ ก็ฝากไปด้วยนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะผม Shades SPD ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย